สิทธิ์สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไปค่ะ จะมีสิทธิ์ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคนะคะ 13 สิทธิประโยชน์ค่ะ โดยฟรีโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ มีเรื่องของการฉีดวัคซีนคอตีบบาดทะยักค่ะ การตรวจประเมินความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวันคือการประเมินค่า ADL นะคะคือการประเมินค่า ADL เนี่ยเป็นการประเมินความการช่วยเหลือตนเองค่ะว่าผู้สูงอายุเนี่ยเป็นบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงไหมนะคะ ถ้าได้คะแนนนะคะ น้อยกว่า 6 คะแนนคือเขาจะมีคะแนนถ้าน้ำจะไม่ถึงประมาณถึง 10อะค่ะคือถ้าได้น้อยกว่า 6 เนี่ยหมายถึงว่าต้องมีภาวะพึ่งพิงแบบไม่สามารถดูแลตัวเองได้ค่ะ สามารถขอรับผ้าอ้อมได้ฟรี แล้วก็มีพวก
ค่ะ
care plan care manager ที่จะ มาดูแลเราได้อะค่ะ ก็คือเป็นอสมที่ผ่านการอบรมอะค่ะมาดูแลเหมือนมาเปลี่ยนผ้าอ้อมหรือการพลิกเพื่อลดแผลกดทับอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ได้ ค่ะมีเรื่องของการตรวจวัด
อืม
ดัชนีมวลกายความดันโลหิตค่ะตรวจคัดกรองเบาหวาน HIV คัดกรองปัจจัยเสี่ยงต่อการโรคหลอดเลือดและหัวใจโรคหลอดเลือดสมองนะคะคัดกรองเรื่องซึมเศร้านะคะเพราะว่าพอผู้สูงอายุ เยอะอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ทำงานไม่ได้เจอพบปะผู้คนอะไรอย่างนี้อยู่คนเดียวก็อาจจะเสี่ยงที่จะเป็นซึมเศร้าได้นะคะ
ค่ะ
การคัดกรองวัณโรคมะเร็งช่องปากค่ะตรวจคัดกรองการกลายพันธุ์ของยีนโรคมะเร็งเต้านมนะคะตรวจอุจจาระคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะในกลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่
อืม
50 ถึง 70 ปีขึ้นไปค่ะการเชื่อฟลูออไรด์ค่ะการให้ความรู้เรื่องออกกำลังกายการฝึกสมองป้องกันโรคสมองเสื่อมนะคะการให้ความรู้เรื่องตรวจเต้านมด้วยตนเองนะคะแล้วก็การให้คำปรึกษาการแนะนำนะคะหลังที่ป้องกันหลังจากติดเชื้อ HIV นะคะผ่าน
อืม
สายด่วนสุขภาพจิตแล้วก็เรื่องของการเลิกบุหรี่ค่ะสายด่วน 1600 อันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปกติเนี่ยเราก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ที่หน่วยบริการปฐมภูมิหรือ เขาเรียกคลินิกที่เข้าร่วมโครงการนะคะ
ค่ะ
เหมือนที่แนะนำทุกครั้งเลยก็คือเราสามารถตรวจสอบ ที่ที่ใช้บริการหน่วยบริการได้ค่ะผ่านแอปเป๋าตังที่เป็นเรื่องของกระเป๋าตังสุขภาพ
ค่ะ ไปรพสต แจ้งเจ้าหน้าที่ได้หรือเปล่าว่าต้องการจะฉีดบาดทะยักนะมันต้องมี เหตุก่อนไหมถึงสามารถที่จะไปรับบริการเนี่ยค่ะน้องน้ำคะ
สิทธิ์ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องมีเหตุนะคะ
อานะคะ
ยกเว้นว่าบางอันที่จำเป็นต้องคัดกรองเพราะว่าไปพบเจอความเสี่ยงมา
ค่ะ
หรือแบบต้องไปเทสต้องไปทดสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอะไรเนี้ยไอ้นี่อาจจะต้องทำแต่ถ้าเหมือนเรื่องของการตรวจวัคซีนการวัดความดันอะไรเงี้ยค่ะ มันสามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอความเสี่ยงพวกนี้เนาะ
ค่ะ
ก็ คือถ้าแนะนำเนี่ยอยากให้โทรก่อนถ้าเป็นเรื่องของการฉีดวัคซีนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าหน่วยบริการที่เราจะไปอะค่ะ
ค่ะ
เขามีพวกวัคซีนยังมีอยู่ไหม หรือเขาจะนัดมารอบไหนอะไรแบบนี้ค่ะเพราะบางทีวัคซีนหนึ่งขวดที่แกะมาค่ะมันต้องเหลือฉีดทีเดียวให้กับคนหลายๆคนเขาอาจจะต้องนัดมาพร้อมกันเพราะไม่ให้วัคซีนมันแบบต้องทิ้ง
ค่ะ อืม ค่ะส่วนการตรวจประเมินความสามารถ ในการทำกิจวัตรประจำวันนะคะอันนี้เราจะขอประเมินแบบอยู่ๆให้เจ้าหน้าที่ ประเมินให้เรานี่เนาะ
ก็อาจจะต้องโทรหารพสต.ก่อนค่ะเช่นเรื่องของการประเมิน ADL ค่ะเพราะเขาจะต้องมีเจ้าหน้าที่มาประเมินโดยเฉพาะว่า
อา ค่ะ
ผู้รับบริการเนี่ยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไหมเหมือนกับมันก็จะมีสิทธิ์ของการรับผ้าอ้อมสิทธิ์อะไรพวกนี้ค่ะที่จะต้องได้เนาะเพราะว่าถ้าสมมติ ADL ต่ำเนี่ยก็จะได้ผ้าอ้อมวันละไม่เกิน3ชิ้น
อืม
อย่างเด็กผ้าอ้อมอะไรพวกนี้ได้แล้วก็จะลดภาระค่าใช้จ่ายได้ค่ะ
อานะคะค่ะ ถ้าเป็นลักษณะที่ไปขอใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังแล้วก็ไปรับชุดตรวจด้วยตนเองอันนี้ก็ได้ใช่ไหมล่ะคะน้องน้ำ
ก็สามารถทำได้ค่ะถ้ามาแล้วนั้นเพราะว่าถ้าเราใช้แอปเป๋าตังได้
ค่ะอานะ ค่ะ ค่ะ
หน่วยบริการอะไรเงี้ยที่เราอยู่ใกล้มันก็จะ มันจะอาจจะมีช่องทางที่หลากหลายอะไรเงี้ยค่ะมากกว่าค่ะก็เราก็บัตรประชาชนนะคะใบเดียวก็สามารถใช้บริการตามชุดสิทธิประโยชน์ที่ทั้ง13สิทธิที่ได้แนะนำไปเมื่อกี้นะคะ
อืม ค่ะ
โดยสิทธิส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคค่ะไม่ได้มีเฉพาะคนสูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะก็มีตามแต่ละช่วงอายุนะคะที่ได้เล่าไปในสัปดาห์ก่อนๆเนาะ
นะ ค่ะ ค่ะ
ว่าแต่ละช่วงอายุเนี่ยก็จะมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะคะแต่ว่าบางคนอาจจะฟังไม่ทันหรือไม่รู้ว่าช่วงอายุของตัวเองเนี่ยอยู่ในไหนก็สามารถดูได้นะคะในแอปเป๋าตังค่ะไปที่กระเป๋าตังสุขภาพแล้วก็ดูได้เลยว่าสิทธิ์เรามีที่ไหนบ้างนะคะแล้วก็การใช้บริการที่หน่วยบริการค่ะสามารถไปใช้บริการที่หน่วยบริการปฐมภูมินะคะที่เป็นรพสต.หรือหน่วยบริการที่เข้าร่วมกับสปสช.นะคะพวกร้านยา
อืม ค่ะ
ชุมชนอบอุ่น คลินิกเวชกรรมต่างๆนะคะก็มี
อืม
ที่เข้าร่วมโครงการอยู่จำนวนเยอะเหมือนกัน
ค่ะค่ะ